ต้นปีเนี่ยปุ๋ยเคมีมันเท่าไหร่ตอนเมื่อปลายปีเนี่ยมาขึ้นมา800ผมทราบว่าตอนนี้พันกว่าแล้วเหรอทราบว่าตอนนี้พันกว่าแล้วเหรอ เพราะหนึ่งมันต้องสร้างความรับรู้สองต้องมีองค์กรรับรองใช้ปุ๋ยจากกากอ้อยอย่างเช่นพิษอย่างเงี้ย ว่ามันได้ผลจริง มันต้องมีทีมวิชาการจริงๆ ปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยอย่างอื่นได้เนี่ยจังหวัดพร้อมจะดันไปกับท่านแต่สิ่งหนึ่งต้องฝากข้อคิดว่านวัตกรรมการคิดค้นอะไรต่างๆแล้วต้องทดลองเขาเห็น อันนี้ผมว่าจะช่วยรณรงค์ได้
ผมในฐานะผู้ผลิตและผู้ส่งออกอินทรีย์เนี่ยเป็นทางเลือกให้เกษตรกรอยู่ด้วยความยั่งยืนครับ
โรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลบ้านไร่ได้ช่วยกันผลักดันเรื่องนี้นะครับเรื่องการใช้ปัจจัยการผลิตทดแทนสารเคมีจนเกิดมาเป็นที่แมสยิ่งใส่ยิ่งใส่น้อยลง